ฉันคือตระกูลจางปรมาจารย์อันดับหนึ่งในเวที ดยุคแห่งราชวงศ์ถัง ทำไมคุณยังไม่กลับไป พ่อตา ฉันต้องการไปเยี่ยมแม่สามีของฉัน การแต่งงานหลังจากนี้ขึ้นอยู่กับเขาที่จะตัดสินใจ ฉันต้องทำให้ความสัมพันธ์ถูกต้องก่อน สินสอดทองมั่นอาจจะมากขึ้นในอนาคต คุณยังสนใจเรื่องสินสอดทองมั่นกับทรัพย์สินของคุณหรือไม่ โอเค เข้ามากับฉัน เช่าคือพบกับแม่สามีของเธอ ลูกคุณทำบุญอีกแล้ว ทั้งหมดได้รับการสนับสนุนจากพ่อตาของฉัน มิฉะนั้นเจ้าชูจะมีโอกาสทำบุญได้อย่างไร แม่ใหญ่ ฉันไปดูเจ้าหญิงยูแซงได้ไหม ฉันไม่ได้บอกคุณ รอจนกว่าเจ้าชายจะแต่งงาน จะรีบอะไรนักหนา นอกจากนี้ฉันไม่ได้ส่งผู้หญิงให้คุณ ดูแล้วไม่น่าเกลียด คุณไม่พอใจกับความรู้และเหตุผล พ่อตาไปเล็ก ครั้งแรกนี้สงวนไว้สำหรับเจ้าหญิงยูแซง ทำไมคุณถึงพูดทุกอย่างล่ะ ผู้หญิงเท่านั้นที่ให้ความสำคัญกับครั้งแรก ผู้ชายจะพูดอย่างนั้นได้อย่างไร เป็นพ่อตา ครั้งแรกที่ผู้ใหญ่ให้แม่สามีไม่ใช่หรือ น่ากลัวคุณไอ้ นั่นคือสิ่งที่คุณควรถาม จักรพรรดิเจ้าแม่กวนอิมต้องมอบให้คุณ นี่ยังต้องถามอีกเหรอ นางสนมอายุเพียง13 ปีในปีนั้น ฝ่าบาทคุณอายุ20แล้ว ลีลาอะไรอย่างอายจริงๆ อายุ13ไม่ปล่อย สัตว์กำลังจะติดตาม กินอาหารติดคุกอย่างถูกต้อง ทำไมคุณถึงยังอยู่ที่นี่ออกไปจากที่นี่ ปู่กลับมาแล้ว คิดยังไง ตั้งแต่ฉันเข้าประตูกังฟูประเทศกุ้ง W หมายชิงเป็นสมาชิกของครอบครัวแจงของคุณ ความตายเป็นผีของครอบครัวจาง คุณต้องรู้ นายหญิงของกังฟูประเทศกุ้งนี้คือเจ้าหญิงยูแซง ฉันรู้ว่าคุณมีความสามารถมาก แต่มันไม่มีประโยชน์ นายหญิงสามารถเป็นยูแซงเท่านั้น และก่อนที่ยูแซงจะให้กำเนิดลูกชาย ฉันจะไม่อยู่ในห้องเดียวกันกับคุณ คุณเป็นคนฉลาดคุณควรเข้าใจ ถ้าคุณเป็นลูกสาว ถ้าคุณเป็นลูกชายคุณจะตาย นางสนมเข้าใจ คุณปู่อย่าขับไล่นางสนมออกไป นางสนมจะพอใจ แล้วมีอะไรให้คิดอีก เอาละคุณและน้องสาวของฉันกำลังยุ่งอยู่กับร้านอาหารในขณะนี้ ผู้หญิงคนนี้มีความสามารถจำกัด พี่ชายคุณไม่รู้หรอกว่าพี่สะใภ้ของฉันแข็งแกร่งแค่ไหน พวกเขายื่นสมุดบัญชีบนชั้น 9 และห้องที่ 9 เขาเป็นคนที่ฉลาดที่สุดที่ฉันเคยพบมานอกจากคุณ นี่จะตามไปไหน ความสามารถของเขานั้นยอดเยี่ยม แม้ว่าคุณจะให้ประเทศแก่เขาเขาก็สามารถเข้าใจได้ หลังจากไม่กี่วัน แวงซวนส์และซูแรงวีนำนายพลหลายร้อยคน มาที่เคหาสน์กุ้ง เคยเห็นกุ้ง ศักดิ์สิทธิ์ทำไมคนเหล่านี้มีลักษณะเช่นนี้ อย่าดูถูกคนพวกนี้ ทั้งหมดนี้ได้รับการคัดเลือกมาอย่างดีโดยลาวซูและฉัน นี่คือ300คน ที่เหลือฉันจะค่อยๆหา ไม่รีบค่ะ รอสักครู่คุณพาพวกเขาไปที่สวนหลังบ้านของเจ้ากัวกองฝู ออกค่าจ้างทุกสิ้นเดือน 100 ข้อความต่อคนต่อเดือน คุณและลาวซูต่างก็มีเงิน1กระป๋อง ขนถ่ายบุญชาติ หลักสูตรการฝึกอบรมนี้ใช้สำหรับการฝึกอบรมตามนี้ อย่าขี้เกียจ เวลาผ่านไปอย่างรวดเร็ว ในชั่วพริบตาอีกไม่กี่วันผ่านไป นายน้อยพูดอะไรบางอย่างกับคุณ นายน้อยมีเวลาดูแลน้องสาวของคุณ ฉันไม่สามารถควบคุมผู้หญิงคนนี้ได้ คุณนิสัยเสียโดยนายน้อย เขาไม่ได้ยินคำพูดของฉัน ตอนนี้เขาอยู่กับซือแรงกวีที่คุณนำกลับมา ออกไปบ้างเมื่อวานยังขี่กลับ ทั้งสองยังขี่ม้าด้วยกัน ไม่ใช่ว่าฉันดูถูกซือแรงกูหนึ่งนี่ไม่ได้ มันไม่ได้ขอแต่งงาน กอดกันแบบนี้ เอาหน้าฉันไปไว้ไหน และสิ่งนี้ เด็กเหลือขอเพิ่งมาที่นี่ไม่กี่วัน แค่คบกับน้องสาวของฉัน ลุงสามอย่ากังวลไปเลย ฉันจะจัดการให้เอง น้องสาวคนที่ห้าเอานี่ไป นี่คืออะไร ฉันได้เขียนสูตรสอบู่อย่างละเอียดแล้ว มึงขอให้คนในบ้านทำตามสูตร สามารถทำเงินได้ เมื่อคุณมีเวลาคุยกับน้องสาวของฉัน อึดอัดแค่ไหนที่จะผสมกับเล่าสู่ พี่สะใภ้ของคุณก็ดูแลเช่นกัน ฉันไม่สามารถจัดการสิ่งนี้ได้ ผู้หญิงคนนี้คุ้นเคยกับคุณอย่างไร ราชินีแห่งการเสียสละ ตอนนี้ใครจะดูแลเขาได้นอกจากท่านอาจารย์ นั้นฉันจัดการเองดีกว่า ฟาโรห์มีกี่คน เต็มแล้วนะคะ แถมผมกับพี่เสวียแค่1,000 คนเอง อยู่บ้านไม่ได้แล้ว ต้องไม่แออัดยัดเยียด มันไม่ใช่เรื่องเล็กน้อยที่จะถูกคนอื่นบ่น คฤหาสน์ของรัฐมีแขกสูงสุด 1,000 คน ถ้ามีมากกว่านี้ลีลาจะมีความคิด ไม่เป็นไรแล้วสู่ อีกไม่กี่วันฉันก็จะแงะน้องสาวของฉันออกไป เจ้ากูกองน้องสาวของฉันและฉันรักกันจริงๆ ขอให้ครอบครัวและประเทศชาติสมหวัง ที่บ้านมีใครบ้างที่ไม่มี มีหญิงชราและน้องสาวที่บ้าน ส่งคนไปรับจดหมาย มันไม่ดีที่จะอยู่ในสองแห่ง รอสักครู่ ฉันจะให้พี่สะใภ้พาน้องสาวไปสู่โรงพยาบาล นี่ไม่สามารถ พี่สาวของฉันแต่งงานกับคุณและอาศัยอยู่ในค่ายทหารนี้กับคุณ ขอบคุณมากครับพี่ คุณไม่ได้โง่ พี่ใหญ่คนนี้เรียก ให้ความสนใจในภายหลัง ดวงนี้ยังไม่ได้เขียนเลย เหนื่อยโคตรกันเหมือนอะไร กล้าที่จะขี่ม้าด้วยกัน อยากทำอะไร ให้ฉันทำเก้าอี้เก๋งขนาดใหญ่ราคาถูกก่อน และครั้งต่อไปที่คุณหักขาของคุณ รู้แล้วพี่ใหญ่ ครั้งต่อไปฉันจะให้ความสนใจ กุ้งกุกหายไปนาน ทำไมเจ้าชายถึงมาหาฉันวันนี้ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงโปรด เจียวไปเยี่ยมพ่อตา วันนี้ลูกของคุณตายที่ไหน นานแค่ไหนแล้วที่คุณเห็นยูแซง วิญญาณของผู้หญิงคนนี้ติดอยู่กับคุณ ชาไม่คิดเข้าไม่อยาก ลดน้ำหนักไปเยอะแล้ว คุณไปดูยูแจง ฉันอนุมัติเป็นพิเศษ ขอบคุณพ่อตา โอ้ย ทำไมผอมจัง อยากให้คุณดูแลสิ่งที่คุณมา ฉันมาดูคุณ ใครสนมึงดู